น้ำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมยุทธจักรตลาดคนเดินอำเภอเมืองพลครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด 102 ปอนด์ได้สอบยัง
2 ปอนด์ครับ สอบแล้ว
เป็นไงชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ขาด1 ปอนด์ครับ
ก็มาสบายๆเลยได้คุมไหมน้ำหนักนี้
ก็คุมอยู่
คุมมาประมาณกี่โล
3-4 โลครับ
3-4 โลนะที่มาขาดคือทำเผื่อกินข้าวเลยหรือเปล่า
ครับผม
เออก็ไม่ต้องมาลดแล้วเนาะ
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ปอปะอินครับ
ครับตอนนี้ว่าซ้อมมีใครบ้างที่ปอปอิน
ก็มีอานนท์ตลาดคนเดินอำเภอเมืองพลมีแบงค์ไทยมีบัวเขียวครับมีสมิงเดชครับ
อืม เออวันนั้นอานนท์ก็ไปแทน
ครับผม
ก็ชนะด้วย
ครับ
ได้ดูไหม
ดูครับ
เออ แล้วฝีมือสู้พี่เขาได้ปะเนี่ย
ยังไม่ถึงพี่ครับ
<laughs> แต่ได้ช่วย train ให้เราด้วย
ครับผม
แล้วต้องเจอกับใครอ่ะพรุ่งนี้
เจอโรโบคอปครับ
โรโบคอปนะเคยเจอกันไหม
เคยครับ
เคยเจอมากี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกยก 4ครับ
ไปโดนอะไรเขาอ่ะ
โดนเข่าครับ
โดนเข่าทำไมเขาตัวเล็กกว่าแล้วเขาตีเรายังไงอ่ะ
อันนั้นโดนหมัดก่อนครับ
อ่าคือ
แล้ว จุกแล้วเขาคว้าคอตีเข่าครับ
คือเราไปตัวงอใส่เขาเขาก็เลยล็อกคอเลย
ครับผม ครับผม
แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้มาแก้มือเนี่ย
ก็ไปเรื่อยตามสไตล์ครับ
ก็ได้บทเรียนไฟต์ล่าสุดมาแล้ว
ครับผม
ล่าสุดชนะใครมา
ชนะกะเหรี่ยงไทยครับ
ชนะกะเหรี่ยงไทยก็ทรงเดียวกับเขาเลย
ครับผม
บู๊เหมือนกัน
ครับ
แล้วชนะยังไงวันนั้น
ก็วันนั้นยก 3ฟันเขาแตกครับ
อืมคือดักจังหวะเอาเลยแล้วพรุ่งเนี้ย
ครับผม พรุ่งนี้ก็ดูบนเวทีครับ
ก็รู้แล้วเนาะว่ามาแบบไหน
ครับผม ครับ
ไม่หวั่นแล้ว
ไม่
โอเคอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ20ครับจะ 20แล้ว
ครับ คนจังหวัดอะไร
หนองคายครับ
ปล่อยๆกิโลนะ
ไปปล่อย48 49ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยแบบ
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
67ครับ
ชกมวยรวมๆทั้งหมดนี่ประมาณ
50กว่าแล้ว
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์ยุทธจักรตลาดคนเดินอำเภอเมืองพลด้วยนะครับ
อืมโอเคขอบคุณครับ
โรบคอป ช.สุวรรณรันต์
ครับวันนี้ชั่งพิกัด 102นามชั่งครั้งแรกเป็นไง
102ครับ ผ่านครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
โลครึ่งครับ
สบายๆนะซ้อมอยู่ที่
สบายครับ ส.สุวรรณรันต์ครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างครับ
มีพรศักดิ์เล็กแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็สามอาทิตย์
ก็ตั้งแต่หลังสงกรานต์นะแล้วชกล่าสุดเดือนไหนนี่
สงกรานต์ครับผม เดือนมกรา
เดือนมีนา
มีนา
เป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไร
เจ็บแขนอยู่แล้ว
อ่าก็โดนเจาะแขนเข้าไป
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ยุทธจักรครับ
เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งเนาะเป็นไงวันนั้น
หนึ่งครั้งครับ น่าจะชนะมาครับ
ก็ชนะเขามานะวันนั้นชนะเขายังไง
แทงเข่า
แทงเข่าอ๋อเขามีอาการก็เสร็จเลย
เลย
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
เดินอัดอย่างเดียวเลยครับ
เหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
แล้วเราหายไปนี่2 เดือนนี่เป็นไงได้พักร่างกาย
ไม่มีปัญหา ออกกำลังกาย
เต็มๆเลย
เต็มๆครับแต่ไม่ซ้อมอยู่เรื่อยๆไม่ได้ทิ้ง
แต่ก็ซ้อมเรื่อยๆอ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
28ครับ
คนจังหวัด เอ้ยคนที่ไหนคนเวียงจันทร์สปปลาวเนาะ
คนเวียงจันทน์ ครับ
ปล่อยๆกิโล
ปล่อยก็17 48
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
บูดุดันครับ
นะฮะซ้ายหรือขวาสูงร้อย
สายครับ 150ครับผม
เราชกมวยทั้งหมด
ประมาณ30
ฝากจองช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ